เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นที่พักของเราภพหนึ่งเราจะตั้งเนื้อตั้งตัวเสาะแสวงหาคุณงามความดีประการใดเพื่อภพชาติต่อไปที่เป็นสิริมงคลแก่เราก็ให้รีบเร่งขวนขวายตั้งแต่ลมหายใจยังมีอยู่นี้คือยังมีชีวิตอยู่เวลาตายแล้วจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมมามันไม่เป็นท่าเป็นทางอะไรนะให้รีบเร่งขวนขวายตั้งแต่บัดนี้ถ้าใครเคยทำความชั่วช้าละโมกมาก็ให้หลีกเว้นให้ค่อยลดละเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งถึงตัดขาดจากความชั่วช้าละโมกนั้นแล้วเรื่องนรกหมกจากจากบาปจากกรรมนั้นแล้วเรื่องนรกหมกไหม้ก็ห่างไกลกับเราไปเองเพราะเราไม่ดื้อนานหานทำโดดเข้านรกด้วยความไม่เชื่อบุญเชื่อกรรมจากศาสดา เราเชื่อแล้วเราพยายามแก้ไขดัดแปลงตัวเองจะเป็นคนดีคนดีเรื่อยไปสัตว์โลกทุกคนเราอย่าเอาอะไรมาเป็นประมาณ ยิ่งกว่าการกระทำดีกระทำชั่วของ